สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะฮะร้ายสาระ นะจะอ่านจะออกเสียงว่าไร้สาระก็ได้จะบอกว่าร้ายสาระก็ได้นะฮะ จิบกาแฟนะฮะจิบกาแฟตอนเช้า นะครับแล้วก็ ส่องพระกันไปใครมีพระอะไรส่องบ้างก็ส่องกันไป นะครับอันนี้ก็ เป็นพระนางพญานะครับถ้าพิมพ์สามเหลี่ยมปางมารวิชัยอย่างเงี้ยก็เป็นพระนางพญานะครับก็ ที่ดังๆก็จะเป็นของ พิษณุโลกนะครับเป็นของทาง พิษณุโลกเขานะครับ แต่ว่านะครับพระพิมพ์นี้ทรงนี้ขึ้นอยู่หลายๆกลุ่แหละนะหลายๆกลุ่หลายๆที่ก็จะมีพระทรงนี้พิมพ์นี้แหละ นะครับอันเนี้ยนะฮะ ดูฟอร์มพระแล้วก้ำกึ่งเนาะ แต่คนที่ดูเขาดูชำนาญแล้วเขาบอกว่าไม่ก้ำกึ่งหรอกนะครับ ดูเป็น พระเก๊เลยดูเป็นพระเก๊เลยแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจจะเก๊ พิมพ์อะไรเก๊ของที่ไหนกันแน่นะครับ เพราะว่าถ้าจะบอกว่าเป็นการทำเก๊ของ พระนางพญา สุโขทัยเนี่ยนะฮะ ผมว่าเนี่ยไม่ใช่เลย นะฮะ เนื้อหาใกล้เคียงอยู่นะ มีความแน่นของเนื้อนะความแน่นของเนื้อ แต่ว่าความคมความเป็นมิติเนี่ยไม่มีเห็นไหมฮะถ้าจับดูแน่นแกร่ง แน่นแล้วก็แกร่ง นะครับเนี่ย มี เขาเรียกอะไร มีความแกร่งมีความแน่นนะครับแต่ว่ามิติพระเนี่ยไม่ได้เลยเส้นขีดนะฮะก็ขยึกขยุยนะฮะนี่ ปึ๊บปึ๊บ ไม่รู้ว่าตั้งใจเลียนแบบ พิมพ์ไหนเกจิอะไรนะที่แรกที่เทียบพิมพ์ดูเนี่ย เหมือนของหลวงปู่โต๊ะนะฮะเหมือนของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีที่สร้างยุคแรกๆของท่านนะครับแต่ว่า ของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ไม่ได้มีขีด ฐาน2ขีดนะครับถ้าบอกว่าเป็นหลวงพ่อครื้นวัดสังโฆ นะฮะก็ไม่น่าจะใช่หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันเนี่ยก็ ไม่ใช่อย่างแน่นอนนะฮะ จะบอกว่าเป็นพระเกจิ ก็ก้ำกึ่งอีกนะครับแต่ดูลักษณะพระแล้ว น่าจะนะครับน่าจะ ทำเป็น เลียนแบบของนางสุโขทัยนะครับของพระสกุลสุโขทัยลักษณะเพราะลักษณะพิมพ์ การวางแขน นะฮะการทำเนื้อเนี่ยน่าจะลอกแบบ นางสุโขทัยพิมพ์ต่างๆนะครับเพราะว่าในช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับในช่วงหนึ่งเนี่ยมี เรียกค่านิยมของ ของพระกรุสุโขทัยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกระแสเนาะก็เลยมีการทำเก๊ออกมานะครับนะเห็นไหม นี่ พอเรามีของแท้ปุ๊บเทียบปุ๊บนะฮะความต่าง ก็เกิดขึ้นทันทีเห็นไหมฮะ อันนี้คือ พิมพ์นางพญานะครับ กรุลานดอกไม้นะกรุลานดอกไม้สุโขทัยนะเห็นไหมฮะพระมีความเบลอๆก็จริงแต่ว่ารายละเอียดและมิติพระความอ่อนช้อยเนี่ยเห็นไหมฮะ ต่างกันนะ ความแกร่งความที่เรียกอะไรนะ มันๆแล้วก็มีคราบ นวลเทาติดในองค์พระเนี่ยนะฮะ นี่ <laughs> นี่มีดบาดมือมีดบาดมือไม่เหนียวไม่ได้แขวนพระเลยไม่เหนียวเลยใช่ไม่เหนียว <laughs> มีดบาดมือนะเอานี่ เห็นไหมฮะ ดูนิ้วเห็นไหมฮะนี่นิ้วยังมีความอ่อนช้อยเลยนิ้วนะพระหัตถ์นั่นแหละพระหัตถ์หรือนิ้วนั่นแหละเห็นไหมมีกระดกมีความอ่อนช้อยแขน นะฮะนี่เห็นไหมฮะมีหูมีใบหูเห็นไหมฮะ เนี่ยเส้นจะคมเส้นบังคับพิมพ์เส้นขอบเส้นขีดข้างขีดเนี่ย นางสุโขทัยอ่ะส่วนมากจะข้างขีดใช่ไหมฮะเนี่ยเห็นไหมขีดเนี่ยเล็กๆเบลอๆเนี่ยยังมีความคมเห็นไหม นี่เห็นไหม นะครับนี่แล้วก็จีวรริ้วจีวรยังติดยังอะไรอยู่เลยพระดูเป็นเบลอๆนะนั่นก็สร้างจำนวนเยอะเนาะ ไอ้ของสุโขทัยเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ มันก็จะมีความต่าง เห็นไหมฮะ เนื้อพระเนี่ยแกร่งแล้วก็ เรียกอะไรมีความหนึบนะฮะสบายตากว่าเห็นไหมฮะนี่ ถ้าเรามีของแท้เทียบปุ๊บเห็นไหมฮะดูเนื้อก็เราจะเข้าใจเราจะเข้าใจได้เลย นะครับนะเห็นไหม นะครับโอเคอีกพิมพ์ เดี๋ยวกันนะ เห็นไหมฮะฟืบปึ๊กนี่ข้างหลังฐานขีดนี่เห็นไหมฮะ ความเก่า เห็นไหมฮะ พอเทียบกันเข้าไปปุ๊บนั่นก็มีความต่างทันทีนะมีความต่างทันทีเลย นะครับในความเก่านะฮะในความเก่าเอ้ยหลุดมือแตกซะหน่อย <laughs> ในความเก่าในความ เป็น เขาเรียกในความเก่าในความเป็น มิติพระเครื่องนั่นเองนะครับนี่แบบนี้ นะครับ อ่ะ เนาะ ประมาณนั้นนะครับผมก็คิดว่าเขาคงจะทำเลียนแบบ พระนาง สุโขทัยนี่แหละ นางพญาสุโขทัยนี่แหละหรือนางพญา กำแพงด้วยแหละนางกำแพง ถ้านางกำแพงก็จะเป็นกลีบบัวเนาะ กำแพงก็จะเป็นกลีบบัว กำแพงสุโขทัยก็ มีฐานรองมีฐานรองเขาเรียกอะไรมีขีด มีขีดมีฐานรองนะครับนี่3องค์เนี้ยเห็นไหมฮะ ปึ๊บวางปึ๊บเห็นไหมฮะ แยกได้เลยใช่ไหมฮะถ้าเรามีพระกรุที่ราคาไม่แพง อย่างลานดอกไม้เนี่ย โอ้ยสามารถเจอได้เยอะเอ้ยสามารถเจอได้บ่อยอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าคนเป็นพระกรุแท้ก็จริง นะฮะเป็นพระกรุแท้ก็จริงเนี่ย นะครับแต่ว่าราคาไม่ได้แพงนะราคาหลักสิบ หลักร้อยอันนี้ผมเช่ามาหลักสิบด้วยซ้ำนะหลักสิบหลักร้อยนะคนเขา บอกว่าพระไม่ได้มีราคาดูเป็นพระแท้ก็ช่างนะแต่คนเซียนส่วนมากรุ่นเดอะ เซียนส่วนมากเขาจะไม่เอาเลยถ้าคนเดินสนามหรือคนเป็นเซียนเนี่ยพระที่ราคา นะครับไม่ได้มีราคาไม่ตรงตามลูกค้าที่เขาต้องการเนี่ยเขาไม่แตะเลยถึงจะเป็นพระแท้ก็ช่างเขาไม่เอาเลย นะครับดังนั้นแล้วก็ผมก็เจอได้อยู่ครั้งหนึ่งได้มาแล้วได้มาหลายองค์ด้วยนะแต่ก็ ปล่อย <laughs> ให้เพื่อน ไป นะครับแล้วก็เหลือไว้องค์เดียวองค์นี้แหละนะครับนี่ไว้เนี่ยเห็นไหมฮะไว้ให้ดู เป็นตัวอย่างให้เราดูเนื้อนะครับนี่เห็นไหม เราก็จะ เข้าใจในส่วนของความเก่าแล้วก็มิติของพระนะฮะเห็นไหมฮะมิติพระความเป็น เรียกไงความเป็นทรงเลขาหรือเขาเรียกอะไรศิลปะหรืออะไรอย่าง พูดก็คือทรงนั่นแหละฟอร์มนั่นแหละฟอร์มพระเห็นไหม ทั้ง3องค์เนี่ยเห็นไหมฮะวางใส่กันเนี่ยก็จะสามารถที่จะ พิจารณาได้นะครับพิจารณาได้ว่าเราควรที่จะ เช่าองค์ไหนใช่ไหมฮะเราควรที่จะเช่าองค์ไหนเห็นไหมฮะดูที่พระเพลาหรือขาเห็นไหมขาก็ยังมีรายละเอียดเลยพระเพลาเนี่ย นะฮะ นี่ ฟืดเห็นไหมยังมีรายละเอียดเลยมีความอ่อนช้อยเลยนะพระเพลาเนี่ย เห็นไหม ยังมีรายละเอียดเลยนี่ ส่องดูนะครับถ้าเราไม่ส่องเนี่ย นะฮะถ้าเราไม่ส่องเนี่ยก็แทบจะ อาจจะหลอกตาได้ถ้าส่องเข้ามาปุ๊บนี่ก็จะเห็นไหมฮะ บูบี้ <laughs> บูบี้นะ ก็เรียกแบบขาดงานศิลป์ไปเยอะเลยบูบี้ไปหมดเลย นะครับเห็นไหมฮะ กระด้างหน่อยเนาะเป็นกระด้างเป็นทึดเป็นกระด้างกระด้างหน่อยเป็นอะไรหน่อย นะครับผมก็จะประมาณนั้นเนาะในส่วนของพระนางพญาที่ เราเห็นเราเช่ามานะฮะอาจจะสงสัยเนาะใครมีแบบนี้แล้วสงสัยแล้วมีใครคิดเหมือนผมไหมว่า อันนี้ก็คือ พระแท้ไม่ใช่พระเก๊ต้องการที่จะทำเลียนแบบ สุโขทัย พระกรุสุโขทัยหรือนะครับ ต้องการทำเลียนแบบพระนางพญาของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะก็จะประมาณนั้นนะผมคิดประมาณนี้เนาะใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์นะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังหน่อย เนาะ ก็คอมเมนต์ได้นะครับก็ตามประสีประสานั่นแหละคนคุยเรื่องพระเครื่องนะ ก็ พูดคุยกันได้นะครับ โต้แย้งกันได้เพราะผมไม่ใช่คนขายพระเป็นอาชีพนะครับก็แค่คนเก็บพระเครื่องแล้วก็มานั่งโม้เฉยๆนะครับไม่ต้องเชิญผมออกไปออกรายการโหนกระแสนะ <laughs> เนาะคงไม่มีความสามารถอะไรขนาดนั้นนะครับอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ